แต่สิ่งที่พีคที่สุดก็คือ มันไม่ได้มีแค่หลังมนุษย์นะครับ ที่เขาเอามาทำ
เหรอเขาเอาอะไรมาทำ
มันเคยเห็นอิสลามปะล่ะเกิดมาเขาต้องทำอะไรก่อนอ่ะสำหรับผู้ชาย
อ่า
อ๋อก็คือพอเกิดมาปุ๊บเขาก็จะมีการที่เรียกว่า
<laughs> ผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นคำศัพท์ที่มันโดนบล็อก
เออคำศัพท์จะโดนบล็อกหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็คือปลาย
เอาตัดตัดเคตัดเค
ปลายหัว
<laughs> ตัดเค
ตัดตัดหัวเค
เออต้องปลายหัว
เออ
คือคือเข้าใจไหมว่าคือหนังนี่
ตัด
<laughs> ต้องถูกตัดทิ้งอยู่แล้ว
ครับ
เออเขาก็เลยเอาหนังนี้มาเหรอ
มาใช้ ใช่
อ่าเอาของเด็กมาเลยเอาของเด็ก
อันนี้อันนี้เออใช่ อันนี้ไม่ไม่ต้องมีจิตวิญญาณ <laughs> เพราะเด็กยังอยู่
อ๋อเด็กยังอยู่เออเออนี่ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องจิตวิญญาณ
เออมันมันหลอนไม่ได้ เออเพิ่งมีเรื่องวิญญาณ
ไม่มีวิญญาณ เออเอาเอาปลายปลายเคมาทำเนี่ยอาจจะดี
<laughs> เอาปลายเค
ไม่มีวิญญาณติดเออ เฮ้ยเดี๋ยวทำขายเลยผลิตขายเลย
เออ
เดี๋ยวนะ
มันมีจริง ๆ มันมีคนมีคนขายอยู่แล้ว
แล้วเราก็โจมตีเลยว่าอันนี้ไม่ใช่หลังหลังมนุษย์แต่เป็นปลายเค